ตอนนี้หกโมงสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไป อุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะคะ ก็จะไปดูจุดกางเต็นท์ สาเหตุที่ไปแต่เช้าก็มีหลากหลายปัจจัย เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ ก็กลัวสมาชิกที่เขามาร่วมกางเต็นท์กับเราเนี่ยจะเยอะ เราก็ต้องรีบไปหาพื้นที่ก่อน ดูหมอกลงค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนดูหมอก ข้างหน้าคือวัดร่องขุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขับผ่านเส้นนี้ ตรงนี้เป็นถนนหมายเลขหนึ่งค่ะ นี่ทุกคนเราขับจากถนนหมายเลขหนึ่งเข้ามาเส้นทางตามหมู่บ้านนะคะ แปด กิโลค่ะ จะถึงอุทยานแห่งชาติดอยหลวงแล้ว อากาศดีมากทุกคน ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบสี่ นาทีนะคะ เราจะไปหาสถานที่กางเต็นท์กัน ใครที่ไม่ชอบ adventure ใครไม่ชอบถนนขรุขระทางลูกรัง หรือลาดชันนะคะ หวาดเสียวอย่างเงี้ย มาอุทยานแห่งชาติดอยหลวง ติ้งว่าเข้าท่านะทุกคน เริ่มเข้ามาแนวเขตอุทยานแล้วค่ะ อีกประมาณหนึ่งกิโลเราจะถึง จุดที่เป็นจุดเช็คอินของอุทยานนะคะ เรามาใกล้เขาแล้วทุกคน ข้างหน้าคือไม้กั้นนี่ก็คือทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ ไปกันค่ะ แล้วค่ะทุกคน อุทยานแห่งชาติดอยหลวง ไปทุกคน ไปจุดกางเต็นท์ลานชมดาวนะคะ จุดกางเต็นท์ที่หนึ่งของอุทยานเขากำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ ตอนนี้เขาแนะนำเป็นจุดที่สองก็คือใกล้ทานน้ำตก แล้วก็จุดกางเต็นท์ที่สามคือลานชมดาว เป็นลานกว้างๆที่สามารถนั่งชมดาวและมีต้นไม้หลายรอบค่ะ เลยทุกคนลานกางเต็นท์ เป็นอุทยานที่สะอาดนะ ทุกคนจัดระเบียบได้ดีมาก เห็นข้างหน้าคือเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ลานชมดาว แล้วก็ลานสองก็จะไปทางนี้นะทุกคน แต่เราจะไปลานชมดาวกันค่ะ ไปกันเพื่อนๆ อันนี้เป็นลานชมดาวนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆ ดอกไม้สวยมากทุกคน เป็นพื้นที่กว้างๆค่ะ มีห้องน้ำอยู่ตรงนู้น มีปลั๊กเสียบไฟเรียบร้อยทุกคน มีไฟฟ้า มีห้องน้ำ สถานที่โอเคนะคะ เหมาะมากเลยจัดกิจกรรม ลงไปลานกลางเต็นท์ที่สองกันค่ะทุกคนทางราบนะ นี่ก็สามารถกางได้นะคะทุกคน เป็นทางเข้าน้ำตกเลยค่ะ น้ำตกปูแกงค่ะ มีที่จอดรถผู้มาพักแรมและกางเต็นท์ ตรงนี้เป็นทางเดินไปน้ำตกอีกทางหนึ่งค่ะ เป็นสถานที่จอดรถบ้านรถเต็นท์นะคะ ก็สะดวกสบายดีค่ะทุกคน ดูต้นไม้สวยมาก ไปดูสถานที่กางเต็นท์พื้นราบกันค่ะทุกคน เป็นทางเดินนะ ทางนี้สามารถเชื่อมไปน้ำตกได้ค่ะ ก็เป็นลำธารเล็กๆทุกคน น้ำตกข้างเต็นท์ที่เราจะกางนะคะ ถึงแล้วค่ะ จุดกางเต็นท์ลานข้างน้ำตกนะคะทุกคน ครึ่งทางแล้วค่ะ กับการกางเต็นท์คนเดียวครั้งแรกนะทุกคน อุทยานแห่งชาติดอยหลวงย้ำอีกทีค่ะ ที่นี่ร่มรื่นเขียวมากเลย
ทริปนี้เราใช้เต็นท์รุ่นใหม่ค่ะทุกคน
ตอนนี้เรากางใกล้ลานน้ำตก
ค่อนข้างจะกางง่าย สามารถกางได้คนเดียวค่ะ สะดวกสบาย แต่ก็จะมีความหนักของน้ำหนักรวมของเต็นท์นิดนึงประมาณ สิบสี่ กิโลค่ะ นี้ถือเป็นการรีวิวอุทยานแห่งชาติดอยหลวง อี พี หนึ่ง แล้วกันค่ะ เพราะว่าที่นี่ทำให้ประทับใจหลายอย่าง ต้องมาซ้ำแน่นอนค่ะ คนคะ พอเห็นธรรมชาติเขียวๆ เห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆลำโตๆเนี่ย มันฮีลใจจริงๆนะคะทุกคน ต้นไม้บางต้นเนี่ยมีอายุมากกว่าเราซะอีกค่ะ
ที่นอนของเราคืนนี้เสร็จแล้วค่ะ น่าจะต้องฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนค่ะวันนี้
ตอนนี้เต็นท์นอนของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าที่ต่อไปคือหุงหาอาหารจัดเตรียมเสบียง เพื่อคืนนี้เราจะได้นั่งดื่มด่ำกับธรรมชาติ และอยู่เป็นเพื่อนสัตว์ป่ากันค่ะ <laughs> ขอบอกว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดมากทุกคน
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบทุกคน มาเข้าห้องน้ำค่ะ จะบอกว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดมาก มีรองเท้าให้เปลี่ยน แล้วก็มีห้องอาบน้ำแยกหญิงชายเรียบร้อยค่ะ โอ้มีกระดาษไว้บริการด้วย สะดวกสบายมาก นี่เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ฝักบัวเต็มที่เลยทุกคน ขาค่ะ สะอาดมาก รีวิวห้องน้ำกันหน่อยค่ะทุกคน ห้องน้ำที่นี่สะอาดมาก จัดว่าสะอาดที่สุดแล้วค่ะ ที่เคยเจอมา มีทั้งห้องชักโครกแล้วก็นั่งยองนะคะ มีห้องอาบน้ำ มีรองเท้า ห้องอาบน้ำสามห้องเลยนะทุกคน ฝักบัวด้วยค่ะ สะอาดจริงๆ อันนี้เป็นสภาพที่ผ่านมาแล้วหนึ่งคืนนะ ก็มีคนใช้ด้วย ก็ยังสะอาดอยู่ กระดาษทิชชู่ตัวเอง น่าจะเป็นที่แรกเลยไหมที่เคยเจออะค่ะ มีกระดาษให้พร้อมเลย บรรยากาศยามเช้าค่ะ อันนี้เราก็มีเพื่อนร่วมเต็นท์เหมือนกัน ที่นี่ต้นไม้จะสมบูรณ์มากค่ะ มีต้นไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีติดป้ายชื่อไว้เรียบร้อยเลยทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้จักต้นอะไร
ทริปนี้เรานอนเต็นท์แค่หนึ่งคืนค่ะ เช้ามาต้องรีบเก็บเต็นท์แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่เรากางเต็นท์ให้ทางอุทยานนะคะ แล้วก็แวะถ่ายรูปกรุบๆหน่อยนึง ตาค่าบริการที่เข้ามาในพื้นที่อุทยานไม่ว่าจะเป็นเที่ยวน้ำตกหรือเดินชมนะคะ คนละ ยี่สิบ บาทค่ะ ค่ารถยนต์คันละ สามสิบ บาท ค่าพื้นที่หรือสถานที่ที่เรากางเต็นท์คิดเป็นเต็นท์ละ สามสิบ บาทนะคะ รวมเป็น แปดสิบ บาทค่ะ ส่วนท่านใดที่อายุเกิน หกสิบ ปีนะคะ เข้าฟรีไปเลยค่ะ ส่วน อี พี สอง ก็คือครั้งที่สองที่เราจะมาอุทยานแห่งชาติดอยหลวง เราจะเดินไปลุยน้ำตกกันค่ะ ได้ยินข่าวว่าน้ำตกที่นี่มีถึง เก้า ชั้น ดูค่ะว่าเราจะเดินได้กี่ชั้น และน้ำตกที่นี่สวยมาก ใครที่ไม่รู้จะไปไหน หนาวนี้แวะมาดอยหลวงกันค่ะ อย่าลืมออกมาเที่ยว อย่าลืมออกมาใช้ชีวิต แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าโลกนี้มันกว้างมากเลย ไปแล้วค่ะ